คือเล่มไหนที่เราเคลมมันตอบไม่ได้แหละผอเพราะสมมติผมมีค่ารักษาพยาบาล3เล่มอะทุก3เล่มมาอยู่ในกลุ่มเดียวกันบริษัทประกันจะชาร์จเล่มไหนผมก่อนถ้า2เล่มผมถูก copay อีกเล่มหนึ่งเล่มที่3ผมไม่ถูก copay บริษัทประกันจะชาร์จเล่มที่3ผมก่อนได้ไหมผมขอใช้เล่ม3ก่อนผมไม่ขอใช้เล่ม1เล่ม2แล้วส่วนเกินถึงไปใช้เล่ม1เล่ม2
แต่
เอ้ยผม
ในประสบการณ์ผมมัน ผมจะชี้แจงเป็นให้เคลมเป็นเล่มๆไปนะ
ไม่ เป็นเล่มเล่มเป็นเล่มเล่มนะครับพี่
ไม่เวลาเราส่งเคลมบริษัทประกันเนี่ยมันมีอยู่ทุกเล่มก็ขึ้นไปทีเดียวพร้อมกัน
แต่เรา อ่า
เออ
สมมติว่าบริษัท
ผมฝาก
A อย่างเงี้ยนะบริษัท
อ่า
A เรามี3เล่ม
ใช่
แต่ใน3เล่มนั้นนะในสัญญาของกรมธรรม์แต่ละเล่มแต่ละเล่มเนี่ยเราใช้เล่มไหน เราใช้สมมติว่าเล่มนี้เราใช้ปุ๊บ เล่มหนึ่งเล่มสองถ้าเล่มหนึ่งเล่มสองเข้าหลักเกณฑ์เรื่องของ copay เนี่ยตามที่ว่าก็คือว่า นะ200% แล้วแล้วก็
อ่าครับ
เกินตั้งแต่3ครั้งแล้วนะครับอันนี้ก็คือในส่วนของแต่ละเล่มแต่ละเล่มเนี่ยที่ใช้ถ้าเข้าหลักเกณฑ์เนี่ยโดนแน่โดนโคแน่
อืม
นะแต่ว่าเล่มไหนที่ไม่ได้ใช้ นะไม่ได้เข้ามา ร่วมจ่ายหรือว่าไม่ถึงหลักเกณฑ์นั้นก็ไม่ได้ เอามาคำนวณ
ใช่แต่สมมุติว่าผม
ไม่ได้เอามาคำนวณนะ
เนี่ยผมยกตัวอย่างผมมี3เล่ม
ครับ
เล่มนี้มีค่ารักษาอยู่100,000 200,000เล่มละแสนสามเล่มและ2เล่มเนี่ยมันเจอ copay 30%ข้างหน้าผมไปรักษาเนี่ย150,000ผมคิดวงรวม150,000ผมบอกว่าบริษัทประกันผมขอใช้เล่ม3ก่อนได้ไหมเพราะเล่ม3ผมใช้ได้100,000เลยและไอ้50,000มาใช้เล่มที่2ที่มันถูก 30%
นะครับ
เพราะว่าถ้าไม่งั้นเนี่ยถ้าบริษัทประกันไปคิดเล่ม1เล่ม2ที่ผมถูก copay 30% 150,000ปั๊บผมก็ถูกชาร์จทีเดียว
ทั้งสาม
45,000ใช่ไหมครับแล้วแต่ว่าเล่ม3ผมว่างอยู่นี่
อ๋อ ในความหมายอ่ะคือกระจาย
ทำไมผมไม่ใช้เล่ม3 ก่อน
ใช่
นะคือในการเคลมครั้งนั้นเนี่ย
ลำดับ
มีการกระจายว่าเล่มนี้ใช้เท่านี้เล่มนี้ใช้เท่านี้เล่มนี้ใช้เท่านี้เพราะฉะนั้นนะถ้าเราดูตามสัญญา
ใช่
ครับ
ดูตามสัญญานะดูตามสัญญาของกรมธรรม์เนี่ยอันนี้เนี่ยยังไม่ถึงหลักเกณฑ์ มันยังไม่เข้าหลักเกณฑ์
เล่มไหนไม่ถึงหลักเกณฑ์เล่มที่3
ไม่รู้ว่าถ้าเกิดคือเล่มไหนถ้าไม่ถึงหลักเกณฑ์น่ะที่เขากำหนดไว้มันก็ไม่ได้ถูกเอามาใช้หลัก copay ร่วมจ่าย
ก็แปลว่าเล่ม พี่รอบปีหน้าพี่เหลือแต่เล่มสามที่จะใช้ไม่ถูกโกเป
ใช่
ใช่แต่ว่าเวลาเราเคลมเนี่ย
ใช่
ผู้ประกันจะรู้ได้ไงบริษัทประกันจะใช้เล่มไหนของผมก่อน
ตัวแทนไง
เออ
ก็อยู่ที่ตัวแทน
แล้วในเมื่อลำดับของการเรียกร้องสินไหมในอันนี้คือ ลำดับการเรียกร้องสินไหมในเล่มกรมธรรม์เนี่ย เราไม่รู้ว่าลำดับของเราอ่ะจะถูกเรียกร้องจากเล่มไหนก่อน
อันนี้ไม่ทราบต้องดูอยู่ที่บริษัทนะ
ซึ่งอันนี้ผมฝาก
อ่า
คปภเลยเพราะว่าอันนี้ผมพูดผมยกตัวอย่างจริง
อ่า
มันมีหลายเล่ม
เพราะคนทุกคนมีมากกว่าหนึ่งเล่ม
มีหลายเล่ม
พอมากกว่าหนึ่งเล่มเนี่ยแล้วมันคิดต่อเล่มกรมธรรม์ถูกต้องไหมครับเล่มเนี่ยผมถูก
ครับครับ
copay ไป30ละ
ครับ
อืม
แต่มันมีอยู่เล่มหนึ่งที่ผมไม่ได้ถูกใช้เลย
ไม่ได้ใช้เลย ไม่ได้ใช้เลย
เพราะถ้าเกิดว่าในการเคลมครั้งหน้าเนี่ยผมขอใช้เล่มนี้โดยไม่ใช้เล่มที่ copay ได้ไหม
แล้ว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 
<laughs> อันนี้คำถามเลยนะครับผอเพราะ
ได้ ได้
อ่า
อ๋อเดี๋ยวจะ
ว่า
อันนี้ดีนะ
ได้ครับเดี๋ยวลอง
แล้ว ขอ
รับไปแล้วก็เดี๋ยวไป
เราก็จะเห็นข้อมูล
เพราะว่าชอช้างจำได้ไหม ถ้าเราเคยอบรมก็จะจำได้ มันจะมีลำดับการเรียกร้องสินไหมเนี่ยในฝั่งของที่เราทำงานอยู่สมมติเราซื้อประกันสุขภาพเล่มนี้เล่มนี้มาเนี่ยเขาจะบอกเลยว่าลำดับการเรียกร้องสินไหมของเราว่าเขาจะเรียกจากเล่มไหนก่อน
อ่า
แต่คราวนี้พอมันเป็น copay เนี่ยลำดับการเรียกร้องสินไหมมันควรเรียกจากเล่มไหนก่อน
เรื่องดูโอ้ต้องดูบริษัท
มันควรจะเรียกจากเล่มที่ไม่มี ที่เราได้ประโยชน์สูงสุดก่อน แล้วถึงจะไปเล่มที่เราเสียประโยชน์
อันนี้หลักอันนี้เรื่องของการพิจารณา
ใช่ไหม
ไม่ฮะคือผมไม่อยากจะตอบตรงนี้ได้แต่ว่าเพราะว่าตรงนี้เนี่ยในเรื่องของการพิจารณาที่จะเอาความคุ้มครองแต่ละกรมธรรม์แต่ละกรมธรรม์มาในการที่จะ จ่ายเรื่องของผลประโยชน์อะไรต่างๆเรื่องของค่ารักษาเนี่ยนะครับอันนี้เนี่ย
อืมอืม อืม
ในการพิจารณาของบริษัทเนี่ย
ครับ
ลำดับก่อนหลังเนี่ยนะในกรณีเรื่องของการมีการประกันภัยที่มันซ้ำซ้อนกันเนี่ย
ครับ
โดยทั่วไปเขาจะเอากรมธรรม์ที่ทำก่อน
อ
อ๋อนี่
ื
ลำดับก่อน
ม
คือหลักการ
นี่หลักกฎหมายทั่วไป
ก็คือเรียกร้องจากเล่มที่ทำนานที่สุดก่อน
ทำก่อน
อืม
อ๋อ
ทำก่อนแล้วก็ค่อยๆไล่มาไม่พอก็มาเล่มที่สองไม่พอเล่มที่สาม นี่คือเป็นหลักในเรื่องของกรณีที่กรมธรรม์ประกันมันซ้อนกัน
อื
แต่
นะครับมีหลายกรมธรรม์
ม ครับ
นะครับตกลงเรื่องมีหลายกรมธรรม์แต่วาระของเวลาความคุ้มครองเนี่ยแตกต่างกัน นะครับพอมันแตกต่างกันปุ๊บเนี่ยในการพิจารณาเนี่ยนะตามหลักแล้วเนี่ยควรจะพิจารณาเล่มไหนก่อนเล่มนั้นก็ work active ก่อน
อืม
มา
ก็เข้าใจได้นะเพราะว่า
ครับพอไม่พอก็เล่มที่สอง active
คนคนหนึ่งคน
อืม
ตามมาครับ
คือพูดง่ายๆว่ารอยโรคมันยังไม่เจอ
อืม
ก็ใช้เล่มเก่าๆก่อน
อืม
ครับ